รำลึกเกมเก่า เอามาเล่นใหม่ ภาค 2 กับ MaxGaming ให้เสียงภาษาไทยโดย MaxGaming ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม MaxGaming นะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Temple Run ภาค Oz นะครับผมเป็นเกมจาก Disney Pixar Pixel Pixar อะไรไม่รู้นะครับเป็นเกมของค่าย Disney นั่นเองนะฮะซื้อเกมมาจาก Temple Run อ้าวเฮ้ยโอเคก็อย่างที่บ้านไปนะเราจะไม่ดูอะไรอันดับแรกเราจะมาดูที่ store ก่อนนะผม ก็ได้ซื้อไว้ครบหมดแล้วนะใครอยากลองเล่นก็สามารถไปโหลดได้นะใน Google Play Store นะยังมีให้โหลดอยู่นะครับผม อันนี้ผมได้หลายตัวนะได้ทุกตัวนะครับผมนี่ใช้ ตัวนี้นะฮะไปดูเลยดีกว่า เป็นเกมที่ค่อนข้างสุดยอดนะโอ้ โอ้ย เสียงนี่ผมบอกเลยเสียงเกมนี่สุดยอดมากครับ ผมชอบให้มันดูฮึดฮึด ฮึดๆนี่ก็คือผมป่วยอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอ๋อ เฮ้ยมียิงธนูด้วยผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะ งอเทพใช่ไหมล่ะลองเล่นได้นะครับสามารถไปโหลดได้ที่ Google Play นะฮะหรือใครอยาก ลองแบบ ฟรีก็ลอง หาโหลดเอาดูนะฮะ แค่ลองเล่นก็ลองหาโหลดดูนะฮะตามเว็บนะฮะ เสียงคือเขิมมากครับผมชอบดี สุดยอดเป็นเกมที่เก่าแต่มันนะสำหรับผมรำลึกเกมเก่า มาเริ่มเล่นใหม่นะฮะ ไอ้ภาคนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันมีให้ยิงธนูนี่แหละ สุดยอดสุดๆละภาคอื่นไม่มีนะยิงธนู ยังเหลืออีกภาคหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะอัพเป็นภาคกันไปนะ มียิงธนูยิงธนู เอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงเดี๋ยวเผลอๆแล้วล่วงไปเลย สนุกมากครับผมเมื่อก่อนนี่ผมฮิต ฮิตชิบหายเลยเกมนี้ งอคิดถึงคิดถึงยิงธนูได้ด้วยอ่ะ สกอร์มันพุ่งไปเลยตอนนี้เท่าไหร่นะ400,000แล้วเหรอวะ เร็วมากเอ้ยเกือบล่วง ถ้าเทียบกับภาคหนึ่งนี่เกมนี้ผมให้ 9 เต็ม 10ครับผมแต่ผมยังไม่ให้10 เต็ม 10นะยังไม่ให้ เอาเฮ้ย เปลี่ยนเมืองแล้วเหรอวะ เฮ้ยเอาล่วง มองไม่เห็น เอามันกดเน็กไม่ได้ปะ โอเค ได้ละ มา run again กันดีกว่าเอา never never มา run again กันดีกว่าครับผม ชอบดีครับ ภาพสวยแล้วก็ รู้สึกมันจะไอ้นี่มากกว่าภาค2อีก เหมือนกับ ภาพมัน ดูดีอ่ะ ไม่มากกว่าภาค2แล้ว แต่ว่ามันโอเคกว่า มันก็ยัง สวยเท่าๆกับภาค2แล้ว แต่ว่าภาคนี้ดูเหมือนมันจะสมจริงมากกว่าในเรื่องกับ ในป่าแล้วครับผม ยังเหลืออีกเท่าไหร่นะ อ๋อยิงไปแล้วยิงธนูไปแล้วผม ยังเหลืออีกภาคหนึ่งนะฮะ Temple Run Oz นะครับอย่าเพิ่งลืมมันนะครับผม เอ้ย ชน เป็นเกมที่ฮึกเหิมที่สุดแล้วครับผมที่ผมเคยเล่นมา ก็ ชอบกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ MaxGaming นะฮะ MaxGaming จะรำลึกเกมเก่าๆนะฮะ เอามาเล่นใหม่นะ เป็นการเล่นแบบย้อนยุคนะฮะ ซึ่งคนดูก็น่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตาบ้างเคยเกมเก่าๆพวกนี้นะ ยิงธนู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 ครับผม ยิงธนูครับผม สกอร์ 90,000 เองน้อย 120,000 แล้วผมตอนนี้ เพิ่งเขินเกมเก่าๆนะฮะ <laughs> รู้สึกแบบผิดปกติเนี่ย ให้9เต็ม10นะอย่าลืมนะเกมนี้ ถือว่าสุดยอดแล้วผม นี่ยิงธนูเนี่ยถือว่าโอเคสุดๆละผมชอบดิ ไม่มีนะภาคไหนไม่มีภาคไหนให้ยิงธนูแล้วนะผมบอกเลย เฮ้ยล่วง เฮ้ยแม่งทำหลอกนี่ว่ะ โอเค เกมนี้เป็นเกมล่าหมีนะฮะภาคหนึ่งจะล่าลิงนะฮะภาคนี้จะล่าหมี ไม่วุ่นวายเหมือนภาคสองภาคหนึ่งอะไร อันนี้เป็นเกมที่เขาแยกออกมานะฮะ ปกติ ไอ ค่ายอิมันจิสตูดิโอเนี่ยเขาได้เป็นคนสร้างเกม Temple Run นะ แต่ว่าภาคเนี่ย เขาเหมือนเขาซื้อลิขสิทธิ์มามั้ง เขาก็เลยได้มาทำเป็นภาคเหมือนภาคดิสนีย์อะภาคการ์ตูนอะ อันนี้ก็คือภาค Brave จากหนังเรื่อง Brave นะครับผม แล้วก็มีภาคหนึ่งภาค Oz จากหนังเรื่อง Oz the Great World นะครับผม แม่งล่วงได้ไงวะ ใครยังไม่เคยดูสามารถไปหาดูกันได้นะ ตามเน็ตนะ เป็นหนังการ์ตูนนะ หนุกครับผม ไม่งั้นผมคงไม่เลือกเอามาเล่นหรอก เนื่องจากผมเล่นภาค2แล้วผมติดใจนะอยากระลึกนะครับ ภาคเก่าๆนะ ไม่มีอะไรจะพูดนะ ก็เงียบๆกันไว้นะฮะ <laughs> ผมเนี่ยผมไม่มีอะไรจะพูดนะ ไม่รู้จะคุยอะไรนะ ภาคเก่า เดี๋ยวรอผมเล่น รอจบรำลึกเกมเก่าก่อน เดี๋ยวเราจะรำลึกเกมเก่านะ เดี๋ยวเราจะ เข้าสู่เกมปกตินะฮะ Mortal Kombat 5 จะเริ่มนะ เพราะว่าเป็นช่วงฮาโลวีนนะผม ตอนนี้ผมเล่น Mortal Kombat 5 ผ่าน iOS อยู่นะ ตอนนี้กำลังเช็คอยู่ว่ามี อีเวนต์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะ พอได้อีเวนต์ปุ๊บเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปลงเลยนะครับผม ผ่าน Android เพราะว่า iOS เนี่ยโปรแกรมอัดค่อนข้างกระตกนะฮะ ผมไม่แนะนำนะ ต้องส่องหา เป็นเกมที่ใช้ทักษะ ในการหาไอ้เป้าธนูนะ สุดยอด สุดยอด ผมยกนิ้วให้เลย9เต็ม10นะ ถ้าเป็นทางตรงนี่จะไม่ต้องกลัวอะไรนะ เก็บเหรียญแล้วก็ ยิงธนูนะ เฮ้ย มันใส่ชุดหนังหมีนี่ว่ะ ไอ้เหี้ย กูว่ามันวิ่งหนี มันวิ่งไล่กูวะ โอ้ ตกใจ ตกใจ ขออภัยนะใช้คำไม่สุภาพนะครับผม เป็นลักษณะการแคสเกมอย่างหนึ่งนะ เฮ้ย ไฮสกอร์เฉย กูว่ามันวิ่งไล่กูวะ แม่งเสือกใส่ชุดหนังหมีนี่เอง ไปถลกหนังเข้ามาเมื่อกี้ เรียบร้อย สนุกครับผมชอบ โอ้ย ไม่ทัน ล่วง เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเล่นเยอะแล้ว เดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นบ้าง ลองเล่นตัวอื่นบ้าง หลายคนอยากให้ผมลองเล่นตัวเริ่มต้นนะ ตัวเริ่มต้นก็คือตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เป็นยังไง เป็นผู้หญิงวิ่งครับผม ว้าว หลายคนอาจจะชอบนะ ผู้หญิงสวยๆนะ แต่ตัวมันเล็กนิดหน่อยนะ ไม่ถนัดเท่าไหร่ ไอตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่า มันดูบึกบึน แล้วก็เก็บเหรียญได้เหมือนมันคล่องตัวครับ คือมันตัวมันใหญ่แล้วมันเบียดไปทางไหนมันก็โดนเหรียญหมดเลยอะ แต่ตัวนี้ก็ได้ครับผมเล่นได้หมดทุกตัวแหละ ฟันธนู ยิงธนู ไปอีกหนึ่งเป้า เจออีกแล้วเป้าหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็เหมือน Temple Run ภาคหนึ่งนะ ต้องระวังหน่อย น้ำไม่ค่อยสวยเลย น้ำมันแปลกๆนะผม น้ำมันขึ้นแปลกๆ รอขึ้นฝั่งก่อน ปึ๊บ ได้แล้ว ขึ้นฝั่งแล้วครับผม เฮ้ยมันในนี่เร็วมากเลยเนาะ ปึ๊บ อีกเป้าหนึ่งอีกเป้าหนึ่ง อีกเป้าหนึ่งครับ ครบแล้วครับผมตอนนี้ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่400,000นะผม เฮ้ยเก็บสกอร์เร็วมากเลยภาคนี้ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว เอาไปหนึ่งเอาไปอีกหนึ่ง เอ้ยเอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่โดนไม่โดนไม่โดนสองอันเมื่อกี้ มีปีกเหมือนภาคหนึ่งเลยเว้ย เวลาหล่นน้ำมันจะไอ้นี่ได้นะ โอ้ได้สกอร์โคตรเร็วอะพุ่งปี๊ดเลยเมื่อกี้ เป้าไปแล้วหนึ่งโดนอีกหนึ่งเป้า อีกหนึ่งเป้าหาพอดีเลย เสียงฮึกเหิมนะตอนนี้สกอร์เหยียบล้านนะครับผมล้านหรือหมื่นวะ ไอ้ล้านหรือแสนวะ ไม่ดูไม่ทัน เดี๋ยวตกตายก่อนตรงนี้เล่นยากๆอยู่ โอ้ย เอ้ามันล่วงวะ เมื่อกี้มันคืออะไรผมยังงงอยู่เลย ไม่ได้เล่นนานแล้วเป็นเงี้ยงงมากครับไม่รู้มันคืออะไร หลังจากคนที่ไม่ได้เล่นเกมมานานขาดปัญหาก็ประสบการณ์การเล่นเกมน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าในเกมอุ๊ยล่วง เปิดเป้า ได้700เหรียญนะผม อ๋อมันบวกสกอร์ อ๋อผมไม่บวกได้ล้านเดียวก็โอ้พอใจแล้วล่ะ
I have to keep moving.
ไม่เมื่อกี้มีคนพูดด้วยเมื่อกี้ผู้หญิงพูดอะไรวะ ใครชอบนะครับอย่าลืมลองโหลดเล่นกันได้นะฮะไม่เสียหายนะสำหรับใครที่คิดว่าเกมมันเก่าแล้วอยากลองเล่นนะฮะก็ลองหาโหลดตามอินเทอร์เน็ตเอานะฮะตามพวกเว็บเกมนะพิมพ์เข้าไปเลยฮะอย่างที่ผมเคยบอกกันไว้นะครับว่าพิมพ์เข้าไปเลยอยากได้เกมอะไรพิมพ์เข้าไปกันเลย ไอ้พวก Temple Run ก็กดพิมพ์เข้าไป เอ้ยเกือบไม่ทัน ก็ พิมพ์ไปเลยนะฮะ Temple Run Brave นะครับตามข้างหลังตามด้วยคำว่า APK นะฮะจะเจอพวก APK ขึ้นมาหมดเลยนะแต่ส่วนใหญ่พวกเกมพวกนี้จะโหลดไม่ได้เฉพาะพวก GTA พวก เกมใหญ่ๆนะเพราะว่ามันไม่มีไฟล์ Data นะครับผม หนึ่งเป้า สองเป้าสามเป้าสี่เป้า เป็นเกมที่ต้องใช้แบบไหวพริบนะนิดนึงเนื่องจากมันต้องยิงนะฮะมันต้องมองให้ทัน โอ้ยมีนี่หลอกเว้ยสับขาหลอกสับขาหลอก ตอนนี้เราดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเป้า สองเป้า สามเป้าครบแล้วครับผม สกอร์700,000นะผม ถือเป็นที่น่าชื่นชมนะ แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วสกอร์เร็วมากครับภาคนี้ บริงบริงออกชนอีกอะ เป้ากลางครับผม600เหรียญนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาตลอดนะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ MaxGaming ด้วยนะฮะ ใครชอบนะครับ สามารถกดหาโหลดได้นะฮะ ทิ้งลิงก์เกมแบบนักพัฒนาเสียเงินให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description พร้อมกับลิงก์แฟนเพจนะครับผม มีอะไรคอมเมนต์ติชมได้นะครับตอบคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แต่อย่ารุนแรงนะฮะ ใช้คำสุภาพหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาโดยตลอดนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ลืมกด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ